พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย จามจุรี ต้นไม้ประจำจังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีสินค้าหัตถกรรมทำรายได้ให้กับจังหวัดเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะไม้แกะสลัก ซึ่งทำจากไม้จามจุรี จามจุรีมีชื่อเรียกอื่นๆได้แก่ ก้ามกุ้ง ก้ามปู ช้ำฉา ลัง สารสา สำลา สำสา ตุ๊ดตู่ เป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เรือนยอดแผ่กว้างคล้ายร่ม ใบมีขนาดเล็ก แกนกลางใบประกอบ และก้านใบประกอบ แยกแขนงตรงข้ามกัน บนแขนงมีใบย่อย รูปไข่หรือรูปรี ดอกสีชมพู โคนดอกสีขาว ออกดอกรวมกันเป็นกระจุก ช่วงเดือนสิงหาคมถึงกุมภาพันธ์ ผลเป็นฝักแบนยาว ฝักอ่อนสีเขียว ฝักแก่สีน้ำตาล เมล็ดแข็ง ผลมีเนื้อสีชมพู รสหวาน สัตว์เคี้ยวเอื้องชอบกินเป็นอาหาร ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด มิสเตอร์ H.A. สเลด อธิบดีกรมป่าไม้คนแรกของไทย เป็นผู้นำมาปลูกที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อพุทธศักราช 2443 จุดประสงค์เพื่อให้ร่มเงา เพราะเป็นไม้โตเร็ว แผ่กิ่งก้านสาขาขยายกว้างลักษณะครึ่งวงกลม ต่อมานิยมปลูกเพื่อเลี้ยงตัวครั่ง เพราะตัวครั่งจับเนื้อไม้ได้ดี ทำให้ผลผลิตครั่งมีคุณภาพ ต้นจามจุรีนอกจากจะให้ร่มเงา ยังใช้เนื้อไม้ในการแกะสลัก ใบและฝักใช้เป็นอาหารสัตว์ เนื้อในของฝักแก่ใช้หมักเพื่อผลิตแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังเป็นยาสมุนไพร เปลือกป่นละเอียดเป็นยาสมานรักษาแผล แก้โรคในปาก ใบ แก้กระหายน้ำ แก้ท้องเสีย ดับพิษ เมล็ด แก้โรคผิวหนัง ทั้งต้น แก้อาเจียนเป็นเลือด แก้บิด